ถ้าใครปฏิบัติอานาปานสติเนี่ย อานาปานสตินี่สมบูรณ์ย่อมได้ สติปัฏฐานสี่นั่นพระองค์ตรัสเอาไว้ เมื่อได้สติปัฏฐานสี่แล้วก็ย่อมได้โพชฌงค์เจ็ด เมื่อได้โพชฌงค์เจ็ดก็ย่อมได้วิชา วิชาก็ได้วิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าขึ้นมา เราต้องรู้เข้าใจผู้ภาวนาต้องเข้าใจว่าลมหายใจ คือกายใน ไม่ใช่มาจับเอาลมหายใจไม่เข้าใจความหมายอะไร ใช้ไม่ได้อย่างนั้น ต้องรู้ว่าลมหายใจนี่คือกาย ที่พระองค์ว่าเห็นกายในกายนั่น เห็นลมหายใจวิ่งเข้าไปในกายหยาบ วิ่งออกมา วิตกดูลมหายใจ เข้ายาวออกยาว วิจารดูลมหายใจมันเข้ายาว ออกยาวมันเป็นยังไง ลมหายใจหยาบ ความรู้สึกเป็นยังไงวิจารดูอย่างนี้ ลมหายใจละเอียด ความรู้สึกเราเป็นยังไง ลมสั้นเป็นยังไง ลมหยาบเป็นยังไง แล้วก็พยายาม วิตกวิจารอยู่อย่างนี้ ไม่ให้จิตหนีออกจากลมหายใจ เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติมันเสพกันอยู่อย่างนี้ เอาไปเอามา ลมหายใจจะเบาลง เพราะพระองค์เรียกว่ากายละหู กายหมายถึงลมหายใจ กายละหู เมื่อกายละหู จิตก็ละหู ความนึกคิดปรุงแต่งก็เบาลง ดูไปดูมาวิตกวิจารไปกายระงับ ลมหายใจดับลงกายระงับจิตระงับ กายกับจิตเนี่ยเขาเรียกว่า รูปธรรมนามธรรม เรียกว่าขันธ์ห้า เมื่อลมหายใจระงับดับลงมันจะบังคับ กายหยาบดับลงบังคับจิตความนึกคิดปรุงแต่งดับลง ก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจาก ขันธ์ห้า ได้เจโตวิมุตติสติปัฏฐานสี่ ก็คืออานาปานสตินี่แหละ บริบูรณ์เราก็จะได้สติปัฏฐานสี่ เพราะว่าสี่อย่างมันรวมอยู่ใน อานาปานสติหมดมันแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะ หมวดแรกก็เห็นกายในกาย หมวดที่สองก็เห็นเวทนาในเวทนา หมวดที่สามก็เห็นจิตในจิต หมวดที่สี่ก็เห็นธรรมในธรรมกายเวทนาจิตธรรม หมายถึงลมหายใจอันเดียวนะ ท่านเรียกคนละชื่อเฉยๆเห็นกายก็คือลมหายใจเข้า หายใจออก รู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาว ท่านตรัสเป็นภาษาบาลีว่าทีคังวาอัสสะสันโต รู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาวหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สองลัดสังวาอัสสะสันโต รู้ลมหายใจเข้าสั้นออกสั้น ข้อที่สาม สัพพกายังปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง กายทั้งปวงหมายถึงลมหายใจกับกายหยาบ ข้อที่สี่ ปัสสัมพยังกายสังขลัง ทำกายสังขารให้ระงับ ดับลง กายสังขารก็คือลมหายใจเข้า เรียกว่าอัสสะสะลมหายใจออกเรียกว่าปัสสะสะ เมื่อลมระงับดับลง ลมตัวนี้ มันจะไปปรุงแต่งกายหยาบให้อยู่ได้ ถ้ากายหยาบไม่มีลมเข้าไป หมดสิทธิ์ใช่ไหม ทีนี้ในลมหายใจนี่ มันก็จะมีจิตมีใจอยู่นี่นี่ ถ้าเรา จิตใจนี่ ลมหายใจนี่คือรูปธรรม รูปธรรมเข้าใจนะ คือกาย วิญญาณคือนามธรรม ลมหายใจนี่ท่านเรียกว่าวิญญาณ หรือเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม หรือเรียกว่าขันธ์ห้า ผู้ปฏิบัติอานาปานสติต้องรู้จักอันนี้นะ ถ้าไม่งั้นสอบตก <laughs> ไม่สำเร็จ นี่ ดูไปดูมาถ้าเรา พระองค์ตรัสแสดงเอาไว้ถ้าระงับดับลมหายใจลงได้ กายหยาบ ก็ดับ วิญญาณ สังขาร จิตของเราก็ดับลงกายระงับจิตระงับหรือท่านเรียกว่าปัสสัทธิ จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เราจะมาดับขันธ์ห้า ต่อหน้าต่อตาเราไม่ได้ พระองค์ตรัสอย่างนั้นนะ ไม่ใช่หลวง ตานำไปปฏิบัติแล้วเนี่ยเห็นแล้ว ถ้าเราทำลมหายใจระงับดับลงทีไรก็ กายระงับนั่น จิตระงับพอจิตละเอียดลงมันกายระงับจิตระงับคือขันธ์ห้าดับลง ขันธ์ห้าดับท่านเรียกว่าเจโตวิมุตตินะ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าในที่นี้คือลมหายใจ กับจิต ตั้งมั่นเป็นสมาธิมีอารมณ์สองรู้รู้เฉยอยู่ นี่ก็เรียกว่า จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันพังบังพระนิพพานเอาไว้นะมันหมุนอยู่อย่างนี้นะ เกิด ตาย เห็นเกิดเห็นตายไหม ลมหายใจเข้าก็เรียกว่า เราเกิด เข้าใจไหมทีนี้ ออกมาพ้นปลายจมูกนิดหน่อยตาย แล้วก็เกิดตายเกิดตาย สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ นี่มันจะไปสงเคราะห์ไปรวมกันเข้าทีหลังนะ อันหมวดนี้เรียกว่า เห็นกายในกาย เห็นลมหายใจคือกายละเอียดวิ่งเข้าไปในกายหยาบ นึกออกนะ ก็เห็นกายในกาย ต่อไปต่อมา ทำไปทำมาลมหายใจกำลังจะเบาลงเบาลง เกิดปีติสุขขึ้น โดยไม่มีได้ซื้อได้หาจากใครมันเกิดมาเอง ต่อมาก็เห็นเวทนาในเวทนานี่นะ มันเกิดปีติสุขมันเกิดขึ้นที่ใจเรานี่นะเรียกว่าเวทนาในเวทนา ต่อไปท่านก็ทำให้ทำเวทนาให้ระงับดับลง ปีติ จะจางคายหายไป แล้วก็สุขก็จางคายหายไป ปีติสุขคือเวทนามันจะดับลง พอมันดับลงเราก็เห็น สุขเวทนา ทุกขเวทนาเกิดขึ้น ต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆดูไปดูลมเข้าลมออกไป จะเห็น ลมหายใจระงับดับลงก็เห็นจิตเกิดขึ้น จิต นี่ เป็นสังขารจิตนะ ไม่ใช่จิตแท้ใจเดิม มันมาเอาเวทนาเอาสุขเอาปีติมาประกอบจิต จิตจึงถูกปรุงแต่ง ท่านจึง ทำเวทนาให้ระงับดับลง เมื่อเวทนาระงับดับลงก็จะเห็นจิต ขึ้นหมวดที่สาม จิตตปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะจิต จิตมันจะเป็นผู้รู้รู้รู้อยู่นั่นนะ รู้รู้ตื่นอยู่เบิกบานอยู่นั่น อันข้อที่สอง ท่านก็ทำ จิต ให้ปราโมทย์ลื่นเริงอยู่ อภิ โมทยังจิตตัง อธิปโมทยังจิตตังปราโมทย์ ทำจิตให้ปราโมทย์ลื่นเริงอยู่ เอาพอจิตปราโมทย์ลื่นเริงอยู่ก็ จิตก็จะระงับดับลง จะเกิดสมาทหังจิตตังขึ้นมาสมาทหังก็คือสมาธินั่นแหละ สมาทหังจิตตังจิตก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิ นี่ ตั้งมั่นเป็นสมาธิวิโมจะยังจิตตังทำจิตให้ว่างปล่อยวางหมดปล่อยวางโลกวางอารมณ์หมด วิโมจะยังจิตตัง นี่คือหมวดที่สาม เห็นจิตในจิต ต่อไปเป็นปัญญาล้วนๆนะ หมวดที่สี่ เห็น ลม เราไม่ได้ลมหายใจไม่ระงับดับลงนะมันดับยาก เราไม่ได้เจโตวิมุตติอันนี้ เราจะเอาปัญญาวิมุตติ เพราะว่าเจโตวิมุตติมันคุม ลมหายใจระงับดับลงยังไงก็ไม่ได้ ก็มีอันเดียวก็คือ เห็นลมเข้า ออก เข้าออก ท่านก็ตรัสเป็นภาษาบาลีว่า อนิจจา นุปัสสี ตามเห็นความไม่เที่ยง เมื่อหายใจเข้า ตามเห็นความไม่เที่ยงเมื่อหายใจออกใช่ไหม ลมหายใจคืออะไรล่ะทีนี้ ลมหายใจก็คือกายเรานั่นแหละ กายใน ตัวจิตอาศัยในลมก็เรียกว่าใจ เรียกว่านามธรรม ลมหายใจเราก็เรียกว่ารูปธรรม รูปธรรมนามธรรมนี่คืออะไร นั่นแหละก็คือขันธ์ห้าแหละรูปคือธรรมชาติ ลมหายใจนี่คือธรรมชาติ หรือดินน้ำลมไฟนี่ก็คือธรรมชาติยังไงก็เรียกว่ารูปธรรมเข้าใจไหม ตัวผู้รู้อยู่ในนั้นเขาเรียกว่า จิต เขาเรียกว่านามธรรมรูปธรรมกับนามธรรม ตามเห็นความไม่เที่ยงมันเกิดขันธ์ห้าเกิด เข้าใจนะทีนี้ข้อนี้เป็นปัญญานะ เกิดแล้วก็ดับ ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำเมื่อหายใจเข้า ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำเมื่อหายใจออกแน่ แล้วก็เห็น เป็นภาษาบาลีว่าอนิจจานุปัสสี ใช่ไหม กับอนิจจังอันเดียวกันไหมล่ะ <laughs> พอดีเราเห็น ขันธ์ห้าเกิดตายเกิดตายอยู่นี่ ไว้ใจได้ไหม ฮะ ถ้ามันไม่เข้า
ก็ตาย
ไม่ออกอ่ะ นั่นไว้ใจไม่ได้ เราจึงเกิด เบื่อหน่าย แหมมันแค่ลมหายใจ เข้าออกเข้าออกเท่านี้ชีวิตของเรา ถ้าลมไม่เข้าไม่ออก เราจะอยู่ได้ไหม เนี่ยไม่เที่ยงแล้วทีนี้เที่ยงไหมล่ะทีนี้ แล้วเราจึงจะ เกิดนิพพิทา นิพพิทาภาษาบาลี แปลว่าเบื่อหน่าย เมื่อเกิดเบื่อหน่ายแล้วก็จะเกิดญาณอันหนึ่งขึ้นมาพระองค์ตรัสเอาไว้ วิราคานุปัสสี ราคะแปลว่าอะไร
ความพอใจ
วิราคะ
ไม่พอใจยิน
นั่นนะ กับคลายความยินดีอันเดียวกันไหม นั่นนะ เมื่อเบื่อหน่ายก็จะคลายความยินดีขึ้นมา เมื่อคลายความยินดีแล้วก็เกิดนิโรธานุปัสสี แน่ง่ายไหมล่ะทีนี้ เกิดดับ ขันธ์ห้าลงได้ ดับด้วยอะไร ดับด้วย เบื่อหน่าย คลายความยินดีคืนลมหายใจ คืนธรรมชาติเห็นธรรมในธรรม คืนธรรมชาติ ให้กับธรรมชาติเขาเสีย ไม่อะไรอาวรณ์ ถึงแม้จะตายก็ ไม่เป็นไร ลมมันก็เข้าก็ออกเกิดตายมันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าปฏินิสคานุปัสสี ตามเห็นความ จางคาย อยู่เป็นประจำเมื่อหายใจออกตามเห็นความสลัดคืนไหม สลัดคืน สลัดคืนให้กับธรรมชาติคืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา แล้วก็จบสติปัฏฐานสี่ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ ย่อมได้โพชฌงค์เจ็ด พร้อมกันขึ้นมานะ เมื่อเราเอาสติคุม จิตมารู้อยู่ลมหายใจก็เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้ว ธรรมานังวิจโยตถานั้นเมื่อเรานำเอา ธรรมบทใดบทหนึ่งมาวิจัยดูลมเข้าลมออกนี่ละ ก็เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เราได้ทำแล้ว วิริยมด้วยความเพียรปีติก็จะเกิดขึ้น ปัสสัทธิก็คือกายระงับจิตระงับ จิตก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิ ก็ลงไปถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์รู้เฉย อยู่เท่านั้น เพราะว่าจิตเนี่ยมัน ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีเจ้าของไม่มีสังขารไปปรุงแต่งจิตได้แล้วเขาเรียกว่าวิสังขาร หรือเรียกว่าพุทโธเรียกว่าธรรมชาติแล้ว สำหรับจิตที่ถูก สังขารไปปรุงแต่งนั้นเขาเรียกว่าจิตปลอม จิตสมุทัย ทีนี้ก็ไม่มีอะไร ได้พูดได้คุยสนทนาธรรมะมา ถ้าหาก เอาไปพูดไปเผยแผ่ให้หมู่เพื่อนฟัง เขาไม่เข้าใจตรงไหน ก็ ยินดีจะ พูดจะอธิบายให้ฟัง ให้มันขาว แจ้งแดงแจ๋ขึ้นมาเลยไม่ต้องไปสงสัยอีก อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญเจริญทุกอย่าง ให้มีดวงตาเห็นธรรมไม่ลูบคำในหนทางเด้อลูกเด้อ